วันนี้นะคะเราจะพา เอฟ ซี นะมาล่าท้าผีกันในห้างนั่นเองค่ะทุกคนน้องเทนนิสถือปืนเลยนะนี่มาล่าท้าผีนะคะไม่ได้มาทำสงครามเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเดินมาหาเราด้วยเฮ้ยมิสแกนตายแล้วค่ะทุกคนแต่พี่ต้าไม่เห็นเจอใครเอ้ยเดี๋ยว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 ผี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 ว่าผีบ้าทุกคนเขาชื่อผีบ้าค่ะทุกคนสวัสดีเธอชื่อผีบ้าและฉันชื่ออะไรฉันชื่อลิต้าไงสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวผีบ้าค่ะขอบคุณค่ะเฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยทุกคนเอพี่บอกวายผีวอเอะวอเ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 ออะไรกันครับเนี่ยแล้วถ้าคุณจะรู้เรื่องไหมวันนี้อับเรกค่ะอับรคอแขกนะคะวันนี้ฉันได้รับข่าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผี เดี๋ยวเดี๋ยวผีตัวนี้ทำไมมันจีเนียจังเลย ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Brookhaven อาร์ พี นะคะแล้ววันนี้นะตามชื่อคลิปเลยวันนี้นะคะเราจะพา เอฟ ซี นะมาล่าท้าผีกันในห้างนั่นเองค่ะทุกคนมี เอฟ ซี ขอมานะคะจากการที่พี่ริต้าเนี่ยไปล่าท้าผีมาหลายๆที่แล้วนะคะก็มีคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้พี่ริต้าไปล่าท้าผีในห้างบ้างนะคะก็วันนี้ก็จัดไปนะคะทุกคนแต่ตอนนี้นะคะคือ เอฟ ซี นะคะเนื่องจาก เอฟ ซี เขาไปเรียนกันหมดนะคะเวลานี้ก็เลยเหลือแค่น้องเทนนิสกับน้องเอพิวนะคะที่เข้ามาเล่นกับเรานะคะโอเคเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าใครอะไหนอะเทนนิสเห็นผีเหรอ เทนนิสคุยกับใครอะ เทนนิสบอกใครอะ เทนนิสคุยกับใครอะทุกคนเดี๋ยวเราจะเตรียมยานพาหนะไปด้วยนะคะก็คือก็คือรถนั่นเองเราจะขับรถนะคะพาน้องๆนะคะไป ไปที่ห้างกันเอาแล้วทำไมเทนนิสไปคนเดียวอย่างนั้นน่ะลูก เทนนิสโดดเดี่ยวอะลูกมามาเอาไม่ซ้อนด้วยเอาเทนนิสบอกไม่สนไม่แคร์วันนี้เราจะมาล่าท้าผีกันที่นี่นะคะมีแค่น้องเทนนิสกับน้องเอพิวนะคะเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยโอเคเราไปเริ่มล่าท้าผีกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไป
ทุกคนตอนนี้พี่ลิต้ามีช่องใหม่ในแอปที่ชื่อว่า Bilibili แล้วนะคะ ไปโหลดกันได้นะ ชื่อช่อง Rita Kitcat โปรไฟล์เหมือนใน YouTube เลยนะคะพี่ลิต้าจะอัพคลิปใหม่ทุกวันเวลาห้าโมงครึ่งครับ ฝากเข้าไปติดตามชมกันด้วยนะ ตั้งใจทำมากๆเลย
โอเคตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้างแล้วนะพี่ริต้านะคะจะทำการเอาอุปกรณ์ก่อนนะคะก็คือเป็นอุ้ยพี่ริต้าลืมพี่ริต้าต้องเปิดเสียงในเกมทุกคนจะได้ได้ยินโอเคตอนนี้ทุกคนน่าจะได้ยินแล้วนะคะพี่ริต้านะคะจะเอาเป็นไฟฉายนะคะกับนี่เครื่องจับผีนั่นเองทุกคนนี่ก็จะมีเสียงตืดตืดนะคะโอเคเราเข้าไปล่าท้าผีกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไป นี่นะคะอันนี้นะคะคือห้างสรรพสินค้านั่นเองค่ะทุกคนซึ่ง เอ่ออันนี้ฝั่งนี้มันคืออะไรเอ่ยเป็นร้านพิซซ่าเหรอมองไม่ค่อยเห็นนะคะจะต้องสาดส่องเข้าไปนะคะ เอ๊ะ ได้ยินเสียงกีตาร์ด้วย ตอนนี้คือเวลาเที่ยงคืนนะคะ ใครจะมา ใครจะมาเล่นกีตาร์แถวนี้ เดินเข้าไปในนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรค่ะ ในนี้ไม่มีอะไร อ้าว เอฟ ซี เราหายค่ะ น้องเทนนิสถือปืนเลยนะ นี่มาล่าท้าผีนะคะ ไม่ได้มาทำสงครามเด้อ <laughs> อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะคะเนี่ย ข้างบนมีอะไรบ้าง กลัวมีที่ลงที่รับใดๆ พี่ริต้าตกใจเอฟยูจัง เฮ้ย ทุกคนเสียงอะไรอะเฮ้ย ทุกคนเมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้ เฮ้ย อีกแล้วทุกคน เสียงมันมาอีกแล้วอะ นี่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเนี่ย เราไปไหนกันต่อดี เอพีเทนนิส เราไป เดี๋ยวนะ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย มิสแกนคิทแคท มาได้ไงอ่ะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะ ฉันมิสแกนคิทแคท เขาเดิน เฮ้ย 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 เขาเดินมาหาเราด้วย เฮ้ย เขาไม่ได้เดินมาหาเราค่ะ เขาก็เดินแบบของเขา แต่ว่าเราเดินไปหาเขาเอง ทำไมพี่ลิต้า พี่ลิต้า ทำไมน่ากลัวจังเลยมิสแกนคิทแคท แล้วมาได้ไงเนี่ย อันนี้คือคนหรือผีคะเนี่ย อุ้ยแต่ว่า อุ้ยน่ากลัวทุกคน ข้างหลังนี้มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน ทุกคน ทุกคนเห็นอะไรนี่ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ ทุกคน มันไม่น่าใช่คนแน่ๆทุกคน พี่ลิต้าพี่ลิต้าเจอแล้วหนึ่งนะคะ นี่ไม่ใช่เล่นซ่อนแอบนะคะทุกคน เจอนี่ไม่ได้เจอ เอฟ ซี นะคะ เจอผีนะทุกคน ทางด้านหลังมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ทางด้านหลังไม่มีอะไรนะคะ ต้องใช้เครื่องจับผี เฮ้ย มิสแกนตายแล้วค่ะทุกคน น้องเทนนิสนะคะทำอะไรน้องมิสแกนไม่รู้ เฮ้ย มิสแกนคิทแคททุกคนดู หน้าเขาเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะคะ ตายแล้ว เดี๋ยวเราไปสำรวจทางด้านข้างหลังเวทีนะคะ ว่าจะมีอะไรไหม ไม่มีนะคะ หลังเวทีไม่มีอะไร พี่ลิต้ากลัวจังทุกคน สัญญาณมันเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเนี่ย โอ้โห สองศพแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทางด้านของตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชั้นสอง เดี๋ยวเรามาโรงหนังกันก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นโรงหนังใช่ไหม เฮ้ย มานี่ ตัวอะไรนี่ อะไรเนี่ย เอพี่บอกตัวอะไรนี่ เรามาสำรวจโรงหนังกันค่ะทุกคน ไปเข้าไปกัน ยามเที่ยงคืนนะคะทุกคน โรงหนังตอนเที่ยงคืนจะเป็นยังไงบ้าง มาดูกัน มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวนะ มีคนยื่นไฟให้เรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนยื่นไฟให้เราอ่ะทุกคน ใช่ไหม มีคนยื่นไฟให้เรา ใช่ แต่เขาคือใครอ่ะทุกคน เฮ้ย แล้วเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ แล้วพี่ต้าได้ยินเสียงกีตาร์ด้วย แต่พี่ต้าไม่เห็นเจอใคร เอ้ย เดี๋ยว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 ผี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 บ้าผีบ้า ทุกคนเขาชื่อผีบ้าค่ะทุกคน สวัสดี เธอชื่อผีบ้าและฉันชื่ออะไร ฉันชื่อลิต้าไง โอ้ย เฮ้ย ตรงนี้เข้าไม่ได้ด้วย ทุกคนนี่มันผีบ้า เฮ้ย ก็ว่าใครมา ใครมาส่งของอะไรให้เรานะคะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปสำรวจชั้นสอง ยังไม่ได้สำรวจชั้นสองเลย ยังไม่ได้สำรวจชั้นสองเลย ผีบ้าออกไปก่อนได้ไหม ทุกคนแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกฤษดา กิตสตากิตส something บุ๊กบุ๊กบุ๊กเว่นด้วยนะบุ๊กเว่นอุ้ยแล้วผีบ้านี่ตามไหมนี่ถึงที่เลยทุกคนแล้วแล้วแล้วคืออะไรเนี่ย อันนี้อันนี้เขาเป็นคนหรือเป็นคนหรือเป็นผีอ่ะเดี๋ยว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 พี่ลิต้ากลัวนะคะตอนนี้พี่ลิต้านะคะทำการถ่ายทำให้นะคะเฮ้ยทุกคนเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยทุกคนแล้วดูผีบ้าดูผีบ้าตัวนั้นสิกับคุณกฤษดาบุ๊กเว่น something นะคะเขาวันนี้จะมาขอประกาศข่าวที่ได้รับแจ้งมาค่ะดูซิว่าเขาจะประกาศอะไรตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมทางบ้านดูนะคะมีผู้สาวคนหนึ่งเดินตกเวทีสวัสดีค่ะผีบ้านะคะบอกว่าสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวผีบ้าค่ะขอบคุณค่ะเฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยทุกคนเอพี่บอกวายผีบอเอะบอเอะเอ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 อะไรกันครับเนี่ยที่โมเดลลิ่งอ๋อผู้ผู้สื่อข่าวนะคะเขาบอกว่ามีคนตกเวทีที่โมเดลลิ่งนะคะอย่าบอกนะว่ามิสแกนคิดเคสคนนั้นนะเขาจะเป็นผีทุกคนแล้วก็ได้ทำการสลบแป๊บนึงแล้วผีบ้าเนี่ยเราจะฆ่าเราอีกนานไหมผีบ้ามันไม่เมื่อยบ้างเหรอเฮ้อเพราะเนื่องจากอาการเป็นลมเป็นลมเป็นไข้ปวดหัวตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยลิ้นไม่รู้รสอะไรนะแป๊บนึงแล้วนี่เขาแป๊บนึงนี่คุณจะหยุดพูดได้หรือยังคะเนี่ยนี่ฉันฟังมานานแล้วเนี่ยเพราะเนื่องจากอาการเป็นลมตอนนี้ไม่ทราบว่าเขายังดีอยู่ไหมเราเราเราหนีจากเขาดีกว่าค่ะเราขับมาหาอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอพิวตาย ใครยิงเอพิวก็รอติดตามชมกันต่อไปพี่ริต้าว่าเราเสียเวลากับไอ้ห้องนี้มานานมากแล้วนะคะผู้สื่อข่าวเขาไม่ไม่เงียบสักทีนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนเห็นอะไรไหม เวลานี้มีคนมากินข้าวด้วยเขาบอกสวัสดีโอเคเราแวะนั่งคุยกับเขาเขาบอกว่าสวัสดีสวัสดีค่ะแป๊บนึงผีบ้าเออผีบ้าเราขอคุยกับตัวนี้ก่อนสวัสดีเธอใครมีแต่เครื่องหมายแฮชแท็กเครื่องหมาย sharp ทั้งนั้นเลยทุกคนอันนี้คืออะไรเราจะคุยกันรู้เรื่องไหมวันนี้อับเรกค่ะอับรคอแคกนะคะมากินด้วยกันไหมไม่กินไม่กินไม่กินน่ากลัวน่ากลัวเธอคือใครเราก็ไม่รู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาลอยแล้วทุกคน มาเต้นด้วยกันไหมทำไมเสื้อเขาเป็นกินน้ำแดงหกใส่เสื้อเหรอทำไมเสื้อเขาเป็นสีแดงงั้นทุกคนแต่งตัวคล้ายไอด้าเลยทุกคนนี่คือผีฟอร์เซนเหรอเราไปเราไปกินไอติมด้วยกันไหม ฉันขอไปเปลี่ยนชุดก่อนรอแป๊บ เฮ้ยเขาจะเปลี่ยนชุดอะไรอะทุกคนเราลองไปดูเขาบอกว่าฉันขอไปเปลี่ยนชุดก่อนรอแป๊บเขาชวนเราไปเต้นนะคะทุกคนแล้วเขาบอกว่าเขาขอเปลี่ยนชุดก่อนด้วยนะไหนเขาเปลี่ยนชุดอะไรเนี่ยอุ๊ยอย่ามาแก้ผ้าตรงนี้อุ๊ยเขินจังเลยแอบดูหน่อย เนี่ยเหรอเปลี่ยนชุดเอพิวพิมพ์อะไรลูกอันนี้คือเปลี่ยนชุดแล้วเหรอแล้วเราจะต้องเต้นกับคุณเหรอแป๊บนึงแล้วทำไมทำไมเสื้อเขายังเปิดรอยน้ำแดงอยู่อะมาเต้นกันเถอะแล้วทำไมตัวเขาลอยอย่างนั้นอะอันนี้เต้นหรือเล่นโยคะถามจริงดูเหมือนกายกรรมเปียงยางมากทุกคนดูดิ อะไรเนี่ย นี่มันเหมือนกายกรรมเปียงยางอะทุกคน อันนี้คือเต้นเหรอ อันนี้คือเต้นแล้วใช่ไหม แล้วนี่เธอเป็นคนจริงๆหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยเราเราเราเดินหนีออกไปดีกว่าทุกคน เอ้ย นี่เราสำรวจครบหมดหรือยังคะเนี่ย ไม่แน่ใจนะคะ เอ่อ ตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นักข่าว นักข่าวตายแล้วเหมือนกันค่ะทุกคน เฮ้ย นักข่าวตายแล้วเหมือนมิสแกนคิดแคทข้างล่างเลยนะคะทุกคน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุ้ยเริ่มน่ากลัวแล้วนะคะ นั่นคือห้องฟิตเนสใช่ไหมเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน หน้าเขาน่ากลัวมากเลยแป๊บนึงแล้วอันนี้คืออะไร นี่คือผีแม่บ้านเหรอ เฮ้ย อุ้ยได้ยินเสียงปืน บอกว่า บอกว่าอะไร เทนนิสบอกว่า เทนนิสบอกว่า หนู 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 หนูเฮ้ย อยู่นิ่งๆ อ่านไม่ทัน อ้าว อ่านไม่ทันแล้ว กินไหมคนสวยไม่กิน แต่เมื่อกี้เทนนิสบอกว่าอะไร หนูไม่สบายกลับบ้านเถอะ โอเค โอเค กลับบ้านกัน กลับบ้านกันค่ะเทนนิส โอเค กลับบ้านกัน เรา เรา เรากลับบ้านกันดีกว่านะคะทุกคน แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงก่อนที่กลับบ้าน เฮ้ย ไอด้าตาย ช่วยด้วย แล้วทำไมหน้ายิ้มอย่างเงี้ย เฮ้ย นี่มันฝันหวานแล้วนะทุกคน แป๊บนึง เขาเป็นอะไรอะทำไมถึงหน้ายิ้มขนาดนี้อะพี่ลิต้าไม่ต้องไปเอาของมัน เอาของใคร เฮ้ย ทุกคน เขาเปลี่ยนหน้าเป็นหน้าร้องไห้แล้ว เลือดเต็มตัวเลยนะคะ เทนนิสไปยิงปืนใส่เขาหรือเปล่าเนี่ย อร่อยนะ โอ๊ย อะไรเนี่ย มาขายของอะไรตรงนี้ โอ๊ย ลุกไม่ได้ เฮ้ย เราทำไงดี เราต้องช่วยเขาค่ะ เขาอยากลุกใช่ไหมได้ เดี๋ยวเราจะทำการเข็นเขาไปนะคะ เขาจะได้ลุกได้เนาะ อ่ะ ลองดูปรึง เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่ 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 รถเข็นค่ะ ลก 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 ลกเข็น เดี๋ยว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 ไอ้ไอ้อะไรเนี่ย เอ้ย ทุกคนดูผีตัวนี้สิ โอ้ย ทุกคน ทุกคนเห็นผีตัวนี้ไหมเรา เรา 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 โอ้ย เดินเดินเดินมาชน เดิน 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 เดินชนกระจกอะทุกคน ไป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  อันนี้อะไรเนี่ย ตาย ทุกคนเขาบอกว่าตาย ตายแน่ ตายแน่ ทุกคน มันเริ่มหลอนขึ้นมาทุกทีแล้วนะ เรามาหลบหนีในห้องนี้กันดีกว่านะคะ โอ้ย ทุกคนผีไปทำไมไม่ ทำไมไม่ช่วย เขาบอกว่าทำไมไม่ช่วยฉัน เทนนิสเป็นอะไร หนีก่อนแล้วไอซ์เทนนิสบอกว่ากลัวหนีก่อนแล้วไอซ์นะคะ เฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้ผีทุกตัวนะคะ วิ่ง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 ตามเราแล้ว ทุกคนเสียงระเบิดตอนนี้คือแรงมาก ทำไงดี ทำไงดี นี่ขึ้นมอไซค์ ขึ้นมอไซค์ ขึ้นมอไซค์ ขึ้นมอไซค์เลย ขึ้นมอไซค์มา อ้ายแป๊บนึง เทนนิส เทนนิส อ๋อ เทนนิสกำลังขับรถ ขับ ขับรถมานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหนี หนี ไปหนี หนีไปนะคะ หนีไปที่บ้าน เอยพี่บอกว่าเฮี้ยนมาก ใช่ค่ะ ผี ผีที่นี่เฮี้ยนมากเลยนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้า เดี๋ยวเราจะหนีเข้าบ้านนะ พี่ริต้าได้สร้างบ้านไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุก อี พี ต้องมีบ้านนะคะ หนีมาเข้าบ้าน แป๊บนึง แป๊บนึง พี่ริต้าเหมือนเห็นตัวอะไร มีตัวอะไรเข้าบ้านพี่ริต้าไป เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมผีมันตามมารอที่บ้านเลยอะเฮ้ย แป๊บนึง ตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ ผีตามมารอถึงที่บ้านเลย วันนี้ฉันได้รับข่าว รับข่าวอะไรอะเอ้ย เดี๋ยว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 ผีมันขึ้นมาแล้ว ผีมันขึ้นมาแล้ว เฮ้ย ทำไงดี เราจะต้องรีบเข้าบ้านค่ะ แล้วก็เราจะต้องปิดประตูค่ะ ปิดประตู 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 อ้าย ปิดไม่ทัน อ้าย ปิดไม่ทันน่ะ ประตูใจเกเรอะทุกคน ทุกคนดูประตูใจเกเร ประตูใจเกเร ประตูใจเกเร ประตูจะเกเรอะทุกคนประตูมันไม่ยอมล็อกให้อะทำไงดีเฮ้ยเราจะต้องหนีขึ้นไปชั้นสองค่ะ ปึ๊บปึ๊บ นี่นี่นี่เราหนีเราหนีเราหนีไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปแล้วเรามาแอบกันในห้องนี้นะคะวันนี้ฉันได้รับข่าวนี่เขาอยู่หน้าบ้านนะคะวันนี้ฉันได้รับข่าวตอนนี้พี่ลิต้านะคะมาแอบอยู่บนเรียกว่าไงดีเป็นห้องนอนนะคะนี่วันนี้ฉันได้รับข่าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผี เดี๋ยวเดี๋ยวผีตัวนี้ทำไมมันจีเนียจังเลยหนูร้องเพลงเพราะไหมหนูคือใคร หนูไม่ใช่ เอฟ ซี พี่นะเดี๋ยวนึงผีมันลอยวันนี้ฉันได้รับข่าวว่ามีคนตายค่ะทุกคนทำไมเขามาแจ้งข่าวถึงหน้าบ้านเลยหนูร้องเพลงเพราะไหมทุกคนเฮ้ยทุกคนดูผีนั่นมันคือผีผมลอยได้นะทุกคนผีผมขาวเอ้ยแป๊บนึงพี่ลิต้าไม่รู้จะไปหลบที่ไหนดีปึ๊บปึ๊บเราไม่เห็นคุณ อ้ายผีมันตามมาผีมันตามมา เราจะเราไม่รู้จะไปหลบที่ไหนดีทุกคนอ้าวโอ๊ยมินนี่ได้พูดความปลอดภัยของคุณแบบว่าอะไรกันตอนนี้ เฮ้นึงเราจะไปแอบที่ไหนดีทุกคนเราต้องบุ๊บอาบน้ำกันดีกว่า โอ๊ยเราเดี๋ยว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 เราต้องรีบออกไปเฮ้ยตอนนี้นะคะมีผีมิสแกนคิดแคทนะคะออกมาเยือนอีกคนอีกตนอีกตนอีกตัวหนึ่งแล้วโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวมอไซค์เลยค่ะแต่วันนี้โอ๊ยอยากเป็นคนขับไม่ได้อยากเป็นคนซ้อนอยากเป็นคนรักไม่ได้อยากเป็นชู้เอพิวไปเลยเอพิว สุดยอดเอพิวอุ้ย เอฟ ซี เราเอามากเลยค่ะทุกคนเอาตอนนี้คือน้องเทนนิสคือหายไปแล้วนะคะอันนั้นนะคะผู้สื่อข่าวนะคะผีอันนั้นคือผีผู้สื่อข่าวนะคะยังคงแจ้งนะคะว่ามีคนตายใดๆนะคะเอพิวขับเร็วๆหน่อยลูกผีมันตามมาทันแล้วผีมันจะฉ่อหัวพี่ลิต้าแล้วแล้วเทนนิสหายไปไหนแล้วเนี่ย แป๊บนึงเอพิวมาทำอะไรตรงนี้ เอพิวโอ้ยเจนนี่จะหนีไปกลับมาอยู่ตรงห้างเหมือนเดิมเลยทุกคนโอ้ยเราทำไงดีทุกคนตอนนี้นะคะผีนะคะไล่ตามเราเพียบเลยนะทำไงดีทำไงดี รีบไปก่อนละทำไมวันนี้ผีมันเยอะทุกคน เอฟ ซี เราหายไปหมดแล้วนะคุณอยากดูรำไหมมีคนถามว่าคุณอยากดูรำไหมไม่อยากดูค่ะไม่อยากดูไปก่อนแล้วเฮ้ยมีคนสร้างบ้านเทนนิสแน่ๆเลยใช่เทนนิสหรือเปล่าได้ไงน้องเทนนิสใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เอฟ ซี พี่ริต้ามาแล้วพี่ริต้าหายนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อกันเพื่อกันเทนนิสหายนะคะอุ้มมาเลยมา กันเทนนิสหายนะคะพี่ริต้ามาบ้านหนูเนี่ยมาแล้ว ริต้ามาบ้านหนูแล้ว เออ เออ เราจะแอบกันอยู่ในนี้นะคะทุกคนไม่มีใครเจอเราแน่นอน ไม่มีก็บ้าแล้ว <laughs> เพียบเลยทุกคนทำไมผีมันตามเรามาเจอทุกซอกทุกมุมเลยอะเราไม่รู้จะไปไหนแล้วเราจะแอบตรงไหนดีนี่นี่นี่มาแอบในตู้เซฟโอ๊ยผีมันตามมายิงถึงในนี้อะทุกคนไม่ไหวแล้วอะเราจะต้องท่องคาถาอีกแล้วเหรอเฮ้ยผีทำไมตัวนี้ผีตัวนี้มันเจ้าคิดเจ้าแค้นจังเลยทุกคนมันไม่รู้จะไปแอบที่ไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ยอ่ะนั่งขี้อยู่ตรงนี้แล้วกันผีตามมายิงอีกแล้วเออเออตายเหม็นเอือไปแล้วเทนนิสนะคะก็เดินลงพี่ลิต้าทำไม พี่ลิต้าพี่ลิต้าทำไมเราจะหนีกันโอ้ยเทนนิสเทนนิสเทนนิสพี่ลิต้าไปเทนนิสรอพี่ลิต้าด้วยนี่ไงเทนนิสกลับมาแล้วเทนนิสกลับมาแล้วไปเลยไปเลยไปเลยเทนนิสเย้ทุกคนเห็น เอฟ ซี พี่ริต้ารอดแล้ว ถ้าเทนนิสขับรถนะ ถ้าพี่ริต้าขับเองพี่ริต้าขับช้ามาก แต่ว่าถ้าเป็นเทนนิสเทนนิสขับคือพี่ริต้ารอดแล้ว ทุกคนเห็นฝูงผีไหมบ๊ายบาย ตอนนี้เรารอดแล้วนะคะ เรารอดจากฝูงผีบ้าพวกนั้นแล้วนะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการพา เอฟ ซี มาล่าท้าผีในห้างยามเที่ยงคืนนั่นเองนะคะทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ ใครที่อยากให้พี่ริต้านะคะ ไปล่าท้าผีที่ไหนอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะพี่ริต้าจะไปล่าท้าผีต่ออาทิตย์หน้านะคะฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะ เพื่อที่ติดตามข่าวสารนะคะ ว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story ไอ จี จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันนะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย